วันรับตายายกลับจากสมรภูมินรก ความเชื่อที่ว่ามนุษย์เรานั้นมีสามจำพวกสามประเภทเมื่อมาอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ พวกแรกคือคนที่หลุดพ้น ไม่มีดีไม่มีชั่วอีกแล้ว พวกนี้ก็ไปสู่พระนิพพาน จะไม่ไปเกิด อีกพวกหนึ่งคือพวกทำความดี แต่ติดในโลกของความสุข ก็จะไปเกิดเป็นเทวดา แต่อีกพวกหนึ่งทำกรรมทำเวรไว้มาก สร้างเวรสร้างกรรม พวกนี้จะไปอยู่ในนรกภูมิ คือพูดง่ายๆ คือไปรับโทษรับทัณฑ์ แต่ว่าในนรกนั้นมีกฎว่า 1 ปีจะให้กลับมายังโลกมนุษย์ได้หนึ่งครั้ง เพื่อให้รับส่วนบุญจากลูกจากหลานที่ยังอยู่ในโลกมนุษย์
ช่วงนี้ในเมืองมนุษย์อย่างโลกของเราก็จะเต็มไปด้วยเปรต เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าอยู่ใกล้ใครแล้ว วันนี้เขาเปลี่ยนไป ก็เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเปรตเข้าสิงก็ได้ เพราะเปรตจะกลับไปยังนรกอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 2 ตุลาคม